สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมออามนักอ่านไพ่นะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาแบบ Pick a deck กันนะครับสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นสารจากตัวเราเองในอนาคตที่ส่งมาถึงตัวเราในปัจจุบันนะครับ มาดูกันว่าตัวเราเองในอนาคตอยากจะบอกอะไรกับเรา มีอะไรที่เราควรทำหรืออะไรที่ไม่ควรทำลองมาฟังเสียงของตัวเองจากอนาคตผ่านไพ่กันนะครับ แต่การทำนายดวงแบบ Pick a deck นี้เป็นการทำนายจากพลังงานแบบรวมๆนะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละคนขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยยังไงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับคำทำนายด้วยนะครับ
ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าชอบวิดีโอของผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าชอบกัน ถ้าอยากรู้ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ผมจะเอามาทำเป็นหัวข้อ Pick a Deck คลิปต่อๆไปให้ได้เข้ามาดูกัน ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ออกมาให้ชมเรื่อยๆเลย ทั้งสอนวิธีการอ่านไพ่ความหมายของไพ่หรือว่า Pick a Deck ทำนายดวงเรื่องต่างๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัว อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม แอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับ อยากถามเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องอะไร หรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถามไพ่ได้หมดเลยครับ แอดไลน์มาจองคิวไว้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมจะฟังคำทำนายแล้วไปชมกันได้เลยครับ สำหรับใครที่เคยดูคลิป Pick a Deck ของผมมาก่อนแล้วข้ามไปตรงที่เริ่มคำทำนายได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู ผมจะขออธิบายวิธีรับคำทำนายตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมีสำรับไพ่ให้อยู่สี่สำรับนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกนะครับว่าจะรับคำทำนายจากไพ่สำรับไหน เมื่อเลือกได้แล้วก็ให้กดที่ Time Stamp ที่อยู่ด้านล่างที่ผมทำไว้ให้นะครับ เพื่อข้ามไปฟังคำทำนายของสำรับนั้นๆได้เลย สำหรับคำทำนายนี้ตอนที่ผมอธิษฐานกับไพ่ผมไม่ได้ระบุช่วงเวลานะครับ ดังนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้อยากจะรับคำทำนายสามารถเลือกได้ตลอดเวลาเลยนะครับคำทำนายนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเคยดูแล้วเราก็จะรู้คำทำนายของบางสำรับไปแล้ว ก็จะเลือกคำทำนายครั้งต่อไปแบบไม่เป็นกลางเนาะ ถ้าใครอยากดูดวงหัวข้อนี้อีกแต่ว่าเคยดูคลิปนี้ไปแล้วก็ลองไปดูคลิปอื่นนะครับ ผมจะทำเป็น Pick a Deck หัวข้อนี้เอาไว้ให้หลายๆคลิปเลย ไม่ควรจะดูเกี่ยวกับคำถามเดิมซ้ำๆนะครับ อยากจะให้เว้นระยะห่างสัก สองถึงสาม เดือนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ ถ้าพร้อมจะรับคำทำนายแล้วผมจะให้เวลา สิบ วินาทีนะครับ ตั้งสมาธิ นึกถึงสิ่งที่เราอยากรู้ นึกถึงอนาคตที่รอเราอยู่ นึกถึงคำถามเอาไว้ในใจนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเลือกสำรับไพ่ที่ขึ้นมาในใจได้เลยครับ ผมจะให้เวลาในการเลือกสำรับที่เราต้องการอีก สิบ วินาทีนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วกดที่ time stamp ที่อยู่ด้านล่างเพื่อไปฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่ง สิ่งที่ตัวคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณนะครับก็คือ อยากให้มุ่งไปสู่สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจไว้ อยากให้มีเป้าหมายที่ดีในการดำเนินชีวิตนะครับ คำว่าเป้าหมายที่ดีคือ อยากให้ตั้งเป้าหมายที่สูงเข้าไว้ แล้วค่อยๆเดินไปหาเป้าหมายนั้นในทุกๆวัน ถ้าวันไหนมีแรงมาก มีพลังที่พร้อมมาก ก็ให้รวบรวมพลังที่มีแล้วก็ทุ่มสุดตัวไปเลย เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ถ้าวันไหนที่เหนื่อย รู้สึกว่าขาดกำลังใจก็ค่อยๆรักษาระดับของตัวเองเอาไว้นะครับ ให้ไปให้ช้าลงเพื่อรักษาร่างกาย รักษาจิตใจของตัวเองเอาไว้ เพื่อให้ยังเหลือตัวเราเองสำหรับ วันวันข้างหน้า ให้เหลือตัวเราเอง เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายในสักวันที่เราต้องการนะครับ สิ่งที่ตัวคุณมีในตอนนี้คือความมุ่งมั่น ความทุ่มเท ให้กับสิ่งที่ต้องการ มีความตั้งใจที่แบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ที่จะทุ่มเทพลังกายพลังใจให้กับอะไรบางอย่างที่เราสนใจ ไม่ต้องลังเล ตัดความกังวล ตัดความสงสัยในตัวเองทิ้งไปเลย อย่าปล่อยให้พลังที่ดีในช่วงนี้ต้องสูญเปล่านะครับ อนาคตอาจจะต้องเจออุปสรรคบ้าง แต่ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ มีราบรื่น มีติดขัดสลับกันไปสลับกันมาเป็นธรรมดา แต่ตอนที่เรามีความสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ขนาดนี้ มี มีแรงที่จะผลักดันตัวเองได้มากกว่าปกติแบบนี้ ก็ควรจะใช้ช่วงเวลาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ช่วงนี้พลังใจของคุณมีความพร้อมมากๆ พลังกายก็สนับสนุนให้สู้ได้เต็มที่ จงใช้ช่วงเวลานี้สร้างความหวัง สร้างเป้าหมาย สร้างจุดหมายบางอย่างให้ชีวิตนะครับ ให้ชีวิตมันมีเส้นทางให้ได้เดินไปเนาะ ให้ชีวิตมันมีปลายทาง มีจุดมุ่งหมาย ไม่ว่าปลายทางจะไกลแค่ไหนก็ ขอให้ มันเข้าไปใกล้เป้าหมายในทุกๆวันให้ได้มากที่สุดก็พอครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสองนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสองนะครับ สิ่งที่ตัวคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือ อยากให้เริ่มตั้งใจวางแผนอนาคตในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับ การเงินของคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาในตอนนี้ แต่อาจจะมีปัญหาในวันข้างหน้าได้ ซึ่งถ้าไม่เริ่มซะตั้งแต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ทันการนะครับ ความมั่นคงบางอย่างมันต้องใช้เวลาในการสร้างเนาะ ดังนั้นถ้าเรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ควรจะเริ่มต้นให้ได้เร็วที่สุด และตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วด้วยก็ได้ ถ้าช้ากว่านี้ไปมันอาจจะไม่ทันการแล้วก็มานั่งเสียใจในภายหลังนะครับ ตัวคุณในอนาคตอยากขอบคุณที่คุณในตอนนี้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไรเนาะ สามารถ balance สิ่งที่ชอบกับการใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสม ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีบางอย่างที่คุณอาจจะต้องทนทำเพื่อคนทางบ้านหรือว่าคนในครอบครัวเนาะ ซึ่งสิ่งนั้นนะมันอาจจะเป็นตัวที่ฉุดรั้งคุณอยู่ก็ได้ ทำให้คุณไม่สามารถทำสิ่งที่อยากทำได้อย่างเต็มที่ คุณอาจจะต้องลองคิดถึงตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ว่าเป้าหมายของคุณกับเป้าหมายที่คุณมีเพื่อคนอื่นน่ะ มันสวนทางกันเกินไปหรือเปล่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะครับ ทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้น บางครั้งคุณก็ทำอะไรเพื่อคนอื่นมากเกินไปจนอาจจะลืมใส่ใจความรู้สึกของตัวเองเนาะ คุณสามารถทำเพื่อคนอื่นได้ในแบบของคุณ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในแบบที่คนอื่นคาดหวังให้คุณเป็นเสมอไปนะครับ ชีวิตคนเราเหมือนจะยาวนานนะฮะ แต่ที่จริงมันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นเลย ดังนั้นการมีชีวิตเพื่อคนอื่นนะ โดยที่ไม่ได้นึกถึงความต้องการของตัวเอง มันอาจจะสร้างคำถามให้ตัวเองได้นะครับว่า แล้วตกลงเนี่ยเรามีชีวิตเพื่อใคร ชีวิตนี้เป็นของใครกันแน่นะครับ ไม่อยากให้คุณต้องแบบว่ามานั่งหาคำตอบของคำถามนี้ไปทั้งชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเลิกคิดถึงคนอื่นแล้วก็ทำอะไรเพื่อตัวเองให้มากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับสำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับ สิ่งที่ตัวคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือ ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับ พยายามทำอะไรด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยเนาะ ให้พึ่งพาตัวเองไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครช่วยเหลือในในอนาคตนะครับ แต่ทุกคนย่อมมีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบเป็นของตัวเองเนาะ การที่เราไปพึ่งพาคนอื่นเท่ากับเราก็กำลังไปเป็นภาระของคนอื่นเหมือนกัน ซึ่งถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับเราเราก็คงจะไม่ชอบเช่นกันเนาะ ดังนั้นพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองให้เต็มที่ก่อนนะครับ อะไรที่เรายังไม่รู้ ยังทำเองไม่ได้ ลองศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้มีแหล่งข้อมูลมากมายครับที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ลองเรียนรู้ ลองลองผิดลองถูกด้วยตัวเองก่อน มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ บางอย่างที่ใช้เวลาได้ก็ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละเล็กทีละน้อย อะไรที่มันเป็นเรื่องด่วนอาจจะต้องเพิ่มความตั้งใจ เพิ่มความใส่ใจลงไป ต้องมีความพยายามมากเป็นพิเศษเนาะ สุดท้ายแล้วถ้ามันยังไม่สำเร็จนะครับ ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ดีอ่ะ ก็ลองมองหาความกรุณาจากคนอื่นดูได้นะครับ ถ้าเราพยายามเต็มที่แล้วอ่ะ ก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราอ่ะทำดีที่สุดแล้ว ทำสุดความสามารถแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดมันถึงเวลาที่จะต้องขอความช่วยเหลือจริงๆ ก็ถ้าคนที่ใจดีให้ความช่วยเหลือเราได้ เขาช่วยเหลือเราอย่างเต็มใจก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ แต่ถ้าบังเอิญต้องไปเจอคนที่แบบช่วยไปบ่นไป ก็เอาแค่ส่วนที่มันเป็นประโยชน์แล้วกันครับ <laughs> ส่วนที่แบบว่าเขาช่วยเหลือเราเอาประสบการณ์ดีๆ เอาคำสอนดีๆมาจากเขาก็พอเนาะ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ส่วนที่มันกระทบกระเทือนจิตใจ ส่วนที่มันบั่นทอนจิตใจ ส่วนที่มันไม่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาตัวเองก็ปล่อยผ่านไปแล้วกัน เพราะเราก็ต้องย้ำเตือนตัวเองเสมอเนาะว่าเราทำดีที่สุดแล้วในส่วนของเราที่เราทำได้ณตอนนั้น หลังจากนี้เราจะเก่งขึ้น แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปรบกวนอะไรเขาอีกนะครับสำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับสำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับ สิ่งที่ตัวคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือ คุณเป็นคนที่มีข้อดีหลายอย่างนะ ที่จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมาย หรือว่าความใฝ่ฝันของของคุณได้ ทั้งเรื่องความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความทะเยอทะยาน ความกล้าที่จะเผชิญอุปสรรค การวางแผน ความรอบคอบ ความมีระเบียบวินัยในตัวเอง การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ทุกอย่างล้วนจำเป็นต่อการพิชิตเส้นชัยในชีวิตของคุณทั้งสิ้นซึ่งทั้งหมดเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มเติมอะไรมากมายเลย คุณมีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว ขอแค่คุณรักษามันเอาไว้ พยายามทำให้มันคงอยู่ ให้กำลังกับพลังด้านบวกอันนี้เอาไว้นะครับ ให้มันคอยผลักดันเราไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณต้องทำเพื่อรักษาพลังด้านบวกอันนี้ไว้ให้มันคงอยู่กับเราไปตลอดอะก็คือ คุณต้อง balance เรื่องงานกับเรื่องความสุข เรื่องชีวิตส่วนตัวให้ดีเนาะ การมีจุดมุ่งหมาย การมีความมุ่งมั่น ความพยายามไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแบบพุ่งไปข้างหน้าตลอดเวลานะครับ ในบางครั้งที่เรารู้สึกแบบว่าเอออยากพักบ้าง อยากผ่อนคลายจากความตึงเครียด ต้องการที่แบบว่าไม่ต้องคิดถึงเรื่องเป้าหมาย ไม่ต้องสนใจเรื่องเป้าหมายในชีวิตมากอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะฟื้นคืนพลังด้านอื่นๆ ซึ่งมันก็จำเป็นต่อการใช้ชีวิตเหมือนกันเนาะ มันก็ย่อมได้ การไปพักผ่อนแบบมากเกินไป การปล่อยแบบปล่อยตัวให้สบายจนเกินไป อาจจะทำให้เราหลงลืมเป้าหมาย หรือว่าความตั้งใจเราเอาไว้ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นขอให้คุณ balance ตรงนี้ให้ดีเนาะ อย่ามุ่งมั่นจนเกินไปจนไฟหมด แล้วก็อย่าผ่อนปรนเกินไปจนไฟดับ และที่สำคัญคุณจะต้องหาแรงบันดาลใจต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะครับ บางทีการมุ่งไปที่เส้นชัยแบบที่มันไกลมากๆอ่ะ แบบที่มันยังไม่เห็นปลายทาง มันก็อาจจะทำให้เราท้อได้เนาะ การหาแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณมุ่งไปข้างหน้าได้ในทุกๆวันน่ะ อาจจะทำให้ไปถึงเส้นชัยได้อย่างราบรื่นมากขึ้นก็ได้ครับ